ทางพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการบก ก็ได้จัดตั้งโครงการชื่อว่าโครงการซ่อมแซมบ้านพักผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ในวันนี้เนี่ยเป็นบ้านของครอบครัวพลทหารกนกพลนะสุวรรณนันท์ที่ รับราชการอยู่นะครับที่กรมการทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ บ้านเนี่ยอยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยทางกองทัพภาคที่หนึ่งและจิตอาสานะฮะของกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยก็ได้มาดำเนินการสำรวจแล้วก็ประเมินนะครับ ซึ่งในข้อตกลงขั้นแรกก็คือว่าทางกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์เนี่ยจะดำเนินการ นะครับสร้างบ้านนะครับชั้นเดียวสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับในบริเวณที่ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ของคุณพ่อของพลทหารกนกพลนะครับ ซึ่งเราจะดำเนินการให้เสร็จภายใน สี่สิบห้า วัน
ทางหน่วยเขามี ประสงค์ที่จะสร้างบ้านให้พลทหารนะครับ ที่ซ่อมแซมบ้านที่ชำรุด พอดีผมได้โอกาส ผมเลยส่งชื่อไปส่ง เอกสารข้อมูลไปให้ครับ แล้วผมก็เลยได้ครับ ทั้งหลังคารั่วทั้งชำรุดอะครับ แล้วก็เวลาฝนตกหนักๆน้ำก็ไหลเข้าบ้านไม่มีที่นอนครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ตอนนี้ อยู่กับลูกสาวสองคนครับ คือเวลาฝนตก ก็ต้องหาอะไรมารองครับ หลังคาตอนนี้มันรั่วอยู่ แล้วเวลา ฝนตกมาน้ำก็ไหลเข้าบ้านมันต้องฟาดออกนู่นครับ ที่หลังคาอยู่ไม่ได้ ดินน้ำมันอุดไม่อยู่คราวนี้บ้านปลวกยึดหมดแล้ว ขึ้นหมดพร้อมจะผุพังเมื่อไหร่ก็ได้ ตรงนู้นมันหลบรั่วอยู่หัวมุมพอดี ผมจะขึ้นไปเปลี่ยนก็ไม่กล้าเปลี่ยนหัวจะยุบ ตรงนี้ก็พอฝนตกมากระสาดครับ หลังคาตรงนี้เพราะไม่ได้กั้นนู่นกระสาดนี่ครัวแถวๆนี้ครับนี่นี่ก็รั่วหมด ต้องหา พวกถังกระมังมาลอง เวลาฝนตกนี่แหละครับที่ทำกับข้าวอยู่แค่นี้แหละครับ ไม่มีที่ใจนี่แล้ว เพราะตรงนี้ที่ฝนไม่รั่วต้องเอามาตรงที่ฝนไม่รั่ว ไม่งั้นไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยครับหน้าต่างไม่มีอันนี้ก็จะผุมาแล้ว ตอบมาแล้วครับ หมดอายุ พร้อมจะหลุดเมื่อไหร่ก็เราก็ไม่ไม่ทราบแต่เวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำจะเข้ารูเนี่ยผมดีใจครับที่ ได้รับเกียรตินี้ที่ทางการยังไม่ทอดทิ้งคนที่ด้อยโอกาส ขอบคุณมากๆครับ